เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีพลเอกประวิตรปัดตอบรัฐมนตรีที่คะแนนการโหวตลงมติไม่ไว้วางใจรั้งท้ายจะโดนปรับครม.บอกคิดไปเอง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีตำรวจปิดถนนแยกบางกระบือมุ่งหน้ารัฐสภาแล้วพลตำรวจตรีปิยะย้ำดำเนินคดีกับผู้ฝ่าฝืนกฎหมายทุกรายขณะผู้ชุมนุมเริ่มทยอยรวมตัว สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีกระทรวงการคลังเพิ่มจุดลงทะเบียนเราชนะคนไร้สมาร์ทโฟนจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ถึงผู้พิการขณะยอดรวมโครงการแตะ สิบเอ็ดล้านเก้าแสนคน สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีศาลอาญายกคำร้องสันทนะขอความเป็นธรรมประกันตัวชั่วคราวเสี่ยโป้เผยยังไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งเดิมล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีปตท.และบางจากประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอล์หกสิบสตางค์เว้น อี แปดสิบห้า ขยับ สี่สิบ สตางค์ส่วนดีเซลขึ้นอีก ยี่สิบ สตางค์มีผลวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ กุมภาพันธ์เวลา ห้านาฬิกาเกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup